ก่อนเอาน้องงัวๆออกไปเลาะเล่นน้ำทงน้ำทาค่ะพี่น้องค่ะเฮากลับมา เกลืองัวน้องงัวๆซะก่อนค่ะพี่น้องนี่อันเขียวๆนี่พี่น้องสงสัยบ่มันคืออีหยังเดี๋ยวจะพามาชมค่ะพี่น้องนี่ มันคือ มันคือแหนแดงอยู่อัน ในหนองสาหนูเล็กค่ะพี่น้องนี่หลายหลายค่ะ มันหลาย มันหลายจนบ่ฮู้ว่าเสียไปเฮ็ดอีหยังค่ะพี่น้องเพราะว่าแถวนี้ก็เพิ่นก็บ่ซื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หนูเล็กอันขอเขาเจ้ามาน้อยนึงมากำวานลงในหนองสาค่ะพี่น้องกะเต็มหนองอย่างท่า อย่างที่เห็นนะคะพี่น้องค่ะ ก็เลยมันหลายหลายค่ะ เราก็จะต้องกำจัดมันออกโดยการ เอามาเป็นอาหารให้น้องงัวๆค่ะพี่น้องนี่ ก่อนอื่นเราก็ต้องผสมก่อนค่ะพี่น้องให้เพิ่นกินเพียวๆนี่เพิ่นบ่กินเด้ เพิ่นบ่กินค่ะเพราะเพราะว่าหยังสิเนี่ย มันมีหากนี่พี่น้องแล้วมันก็มีขี้ตมติดน้อยหนึ่งนี่อยู่น้ำหากเพิ่นนี่แหมค่ะ มันเปียกบอกง่ายๆว่ามันเปียกซะพี่น้อง ให้เพิ่นกินแต่แหนแดงนี่เพิ่นก็บ่ชอบค่ะเฮาก็ต้องมาทำการ ผสมค่ะเนี่ย เพิ่มโปรตีนเพิ่ม <laughs> พลังงานให้น้องวัววัวค่ะ ประโยชน์ของแหนแดงมีเยอะแยะมากมายค่ะพี่น้องสรรพคุณของเพิ่นค่ะเกลือปลากระไดค่ะเกลืองัวก็ดีคือกันค่ะ ผู้บ่าวเพิ่นก็จะเอามาคลุกเคล้าใส่กันกับเกลือค่ะพี่น้อง พอได้เสริมอาหารเพิ่นไปค่ะเพราะว่า หนูเล็กบ่ได้ซื้อหัวอาหารให้น้องงัวกินจ้ะอันห้ำนี่ก็ได้โดยการ อันสีเขาแต่ละเทื่อน่ะแม่จ้ะ
ลองไหม
สีเขาแต่ละเทื่อกะ พอได้ซื้อห้ำน้ำเพิ่นเศร้าบาทค่ะพี่น้องก็เอามาให้น้องงัวค่ะมากะ
วันนี้น้องๆจะกินไหม ดูว่าน้องๆกินไหม
มาสมกันค่ะพี่น้องนี่ ขั้นเฮาผสมเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เออแซ่บบ่ละสู แซ่บบ่ละละ นี่ค่ะ กินดีอยู่เด้อจ้านี่น้องงัวก็จะกินแนวนี้เลย สามตัวค่ะพี่น้องหัว หัวซุปกันอยู่นี่สามตัวจ้า มันธรรมดา นี่ เสริมอาหาร ก่อน ว่ามันหยังดอกจ้าเนื้อแดงมันหลายไหมจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็จะให้กิน เสาแรงเสาแรงค่ะพี่น้อง นี่เป็นจังไดหนูเห็นแซ่บบ่ พวนพวน เปล่ากินแม่บ่ทันเขาเด้ นี่ ก็จะหยุ่มกันอยู่จังซี่ล่ะค่ะ แล้วก็จะไปตัวอื่นๆกันค่ะพี่น้อง นี่ ทางทางนี้ก็กินคือกันค่ะพี่น้องค่ะ อายาอะจุตะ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 อีนี่นี่กินน้ำแม่นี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 ่มา มา มาเร็ว นี่ นี่ค่ะตอนนี้ตอนนี้คือ เกิดอาการหยังที่ค่ะคือบ่กินพุ่นบ่แม่นหยังเด้ซองข้อทาทากินน้ำมูซะก่อนค่ะพี่น้อง ในของตัวเองนี่เก็บไว้กินทีหลังค่ะบ่แม่นหยัง นี่ไอ้เนาะอะตุตะ อะตุตะเนื้อตื่นแล้วจ้า หนูพร้อมจะไปเที่ยวแล้วนี่มากินน้ำแม่ไว้ไว้นี่ย่างมาทางนี้ ข้อมันบ่ถึงนั่นก็จักย่างมาในแม่เนาะ นี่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 เจ็บบ่ เจ็บบ่เจ็บบ่ วันนี้บ่มีแนวมาตอนเห็นบ่เนี่ย เลียแลบๆมีรสชาติอะไรไหม ขอหน่อย ขอใส่มือให้หน่อย อันนี้ พี่อยู่พี่ หน่อยๆกินห่ำค่ะพี่น้อง อืม เมื่อวานมะเกลืออยู่ยังสิโอ้ ออกไปเบิดเลย อืม ไปเกลืออตุตะค่ะโอ้ แซ่บหลายมันบ่ตุตะ <laughs> เย่ยังห้องแล้ว เย่ยังออกแล้วเอานี่เดี๋ยว เดี๋ยวมันหมดเนี่ย หืม
กินก็ไม่กิน
ลีลาอยากกินของวัว นี่ค่ะ ฝั่งนั้นก็รอค่ะรอออกค่ะพี่น้องนี่อีกจักหน่อยก็ปล่อยแล้วค่ะให้น้องงัวกินแล้วก็ปล่อยน้องงัวไปเลาะเล่นละจ้า